จังหวัดนครราชสีมา โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา ขอเสนอ 1 อำเภอ 1 ร้าน เชิดชูอาหารถิ่น มาถึงอำเภอหนองบุญมากกัน ที่นี่เป็นอีกอำเภอที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่เคยมา แต่ขอบอกเลยนะคะว่าอำเภอนี้ก็มีร้านอาหารทีเด็ด แล้วก็เป็นร้านใหญ่ซะด้วย ร้านนี้เลยค่ะ ray's cafe and Restaurant เข้ามาด้านในก็จะเจอกับ sport club กันก่อน มีทั้งสระว่ายน้ำและฟิตเนสออกกำลังกาย ในร้านก็กว้างขวางแอร์เย็นฉ่ำ ที่ร้านนี้เขามีเมนูเด็ดๆ เยอะเลยนะ มาแนะนำเมนูขึ้นชื่อของร้านนี้กันเลย สเต็กหมูจิ้มแจ่ว มาพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆ และผักสดพื้นบ้าน สเต็กหมูนี่พอจิ้มกับแจ่วแล้วเข้ากันเข้ากัน มาต่อกับเมนูสุดฮิตเลยก็คือ สปาเกตตี้ขี้เมาทะเล กุ้งหมึกนี้มากันครบ อีกเมนูที่เด็กๆเขา love กันมากเลยนะคะ นั่นก็คือนักเก็ตไก่ แถมด้วยเครื่องดื่มเขาก็มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ กาแฟสดก็หอมอร่อย แนะนำเลยค่ะ ผ่านไปผ่านมาแวะอำเภอหนองบุญมาก ก็ลองมาแวะพักแวะชิมกันที่ร้านนี้เลยนะคะ ร้าน ray's cafe and Restaurant เขาเปิดช่วง 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม หยุดทุกวันจันทร์ ร้านก็หาง่ายมากๆเลยค่ะ อยู่ติดกับถนนโชคชัยเดชอุดมค่ะ